เอาละค่ะมาดูกันต่อในโจทย์ข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 เนี่ยให้มาแค่ 4 ตัวเอง 1 2 8 64 นะคะ เรามาดูซิว่าเอ๊ะจำนวนถัดไปน่าจะเป็นอะไร ก็มาสังเกตค่ะ คือข้อนี้เนี่ยเราแล้วแต่ ในเรื่องของอนุกรมเนี่ยนะคะมันสามารถคิดได้หลายวิธีนะคะ บางคนอาจจะมีแนวคิดที่ไม่เหมือนกันแต่ได้คำตอบเหมือนกันก็ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้น <coughs> ดูข้อนี้นะคะ เบื้องต้นนะคะครูมองเห็นว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันเป็น เขียนในรูปของเลขยกกำลังได้นะคะ เขียนในรูปของเลขยกกำลังได้ 2 ตัวนี้มันคือ 2 ยกกำลัง 1 ถูกไหมคะ 8 ตัวนี้มันคือ 2 ยกกำลัง 3 ถูกไหม8 คือ 2 ยกกำลัง 3 อันนี้สำหรับคนที่ มองเห็นจำนวนแล้วรู้ว่ามันคืออะไรยกกำลังอะไรนะ อันนี้คือสำหรับคนที่แบบคุ้นเคยกับจำนวนมาพอสมควรนะคะ แล้วก็ 64 เนี่ยมันคือ 2 ยกกำลังอะไรคะ 2 ยกกำลัง 6 นะคะ เพราะฉะนั้น 1 มันน่าจะเป็น 2 ยกกำลัง 0 ถูกไหมคะ เพราะว่าจำนวนอะไรก็ตามยกกำลัง 0 มีค่าเท่ากับ 1 นะ ทีนี้จะเห็นว่าฐานเนี่ยเป็น 2 เหมือนกันหมดเลย แต่เลขชี้กำลังเนี่ยเป็น 0 เป็น 1 เป็น 3 เป็น 6 ถูกไหมคะ เราก็มาสังเกตที่เลขชี้กำลังค่ะ มาสังเกตที่เลขชี้กำลัง 0 ไป 1 เพิ่มขึ้น 1 ถูกไหม1 ไป 3 เพิ่มขึ้น 2 2 3 ไป 6 เพิ่มขึ้น 3 เพราะฉะนั้นตัวถัดไปน่าจะเพิ่มขึ้นอะไรคะ ตัวถัดไปน่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นฐานเป็น 2 นั่นแหละ ถูกไหมคะ ฐานของเลขชี้กำลังเป็น 2 นั่นแหละ แต่ว่าเลขชี้กำลังเนี่ย มันจะเป็นอะไร ก็ต้องเพิ่มบวก1บวก2บวก3 ตัวถัดไปน่าจะเป็นบวก4 ถูกไหม6บวก4ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็น 10 ถูกไหมคะ2ยกกำลัง 10 อันนี้สำหรับคนที่จำได้ 2 ยกกำลัง 10 คืออะไรคะ คือ1024 เห็นไหมคะ2ยกกำลัง 10 คือ 1024 แค่นี้เองนะคะอ่ะ ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีมุมมองรูปแบบอื่นล่ะ จะถูกไหมนะคะ อันนี้คือมุมมองแรกในมองในรูปของเลขยกกำลังนะคะ ทีนี้อีกมุมนึงนะคะ อีกมุมนึงบางคนอาจจะใช้วิธีคิดแบบนี้ อันนี้ครูขออนุญาตลบนะคะอ่ะลบนะอ่ะจะได้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางไว้ศึกษาต่อเนาะ เผื่อใครสอบรอบที่ 2 หรือสอบในปีถัดๆไปนะคะอ่ะดูนะคะ อ่ะคู่แรก มันเพิ่มขึ้น เท่าตัวคูณ 2 เข้าไปถูกไหมคะ อันนี้คูณอะไรคะ คูณ 4 ถูกไหมอันนี้คูณอะไร คูณ 8 เห็นอะไรไหมคะ คูณ 2 คูณ 4 คูณ 8 จาก 2 ไปเป็น 4 ก็คูณ 2 จาก 4 ไปเป็น 8 ก็คูณ 2 อีก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวถัดไปนี้ก็น่าจะคูณ 2 เหมือนกัน ถ้าข้างล่างคูณ 2 แสดงว่า 8 ก็ต้องคูณ 2 กลายเป็นคูณ 16 ถูกไหม8คูณ2เป็น 16 ถูกไหมคะ เอาไปคูณกัน เห็นไหมคะ2คูณ2เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 8คูณ2เป็น 16 เพราะฉะนั้นช่องนี้ต้องหาได้จากคูณ 16 ทีนี้เอา 64 ไปคูณ 16 ก็ตั้งคูณเลย 64คูณ 16 6 4 24ทด2 3 6 3 7 38 เป็น 4 เป็น 6 เป็น 4 เป็น 12 ทด 1 เป็น 9 เป็น 10 ได้เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ แล้วแต่มุมมองใครว่าจะถนัดรูปแบบไหนได้หมดนะคะ1ข้ออาจจะมีหลายวิธีก็ได้นะคะ1ข้ออาจจะมีหลายวิธีก็ได้ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะคิดไม่เหมือนครูตุ๊กจะถูกหรือเปล่านะคะ มีสิทธิ์ถูกค่ะ ถ้าเราทำแล้วมีตัวให้เลือกนะคะ มีตัวให้เลือกก็ค่อนข้างที่จะแน่ใจพอสมควรว่าโอเคน่าจะมาถูกทางเนาะโอเคอ่ะทีนี้จะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอยู่ที่การคำนวณของเราเบื้องต้นด้วยแหละว่าคำนวณถูกต้องไหมบวกลบถูกไหมนะคะ ความสัมพันธ์มองถูกไหมแค่นั้นเองเนาะอ่ะทีนี้ดูข้อที่ 10นะข้อที่ 10เขาบอกว่า 17 30 53 91 115 151 242 แล้วก็ 375 มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบไหนคะ ดูแล้ว ก็ต้องลองอ่ะถูกไหมคะไม่มีใครที่จะบอกได้ว่ามันมาอะไรก่อนหลังถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองทางเดียวคือเราต้องลองอย่างเดียวค่ะ อ่ะลองถ้าเรามองไม่เห็นมองแว็บแรกไม่เห็นความสัมพันธ์ เราก็ต้องลองดูว่ามันควรจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะคะอ่ะ ก็ลองแบบธรรมดาก่อนแหละธรรมชาติเพราะว่าเห็นแล้วมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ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 ถูกไหมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบธรรมดาหรือเปล่าเราก็ต้องเช็คถูกไหมอ่ะ17ไป30มันเพิ่มขึ้น13ถูกไหมคะ30ไป53มันเพิ่มขึ้น23ถูกไหมคะ53ไปเป็น91มันเพิ่มขึ้น38ถูกไหม จาก91ไปเป็น151มันเพิ่มขึ้น60ถูกไหมคะอ่ะ151ไปเป็น242มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย อันนี้1 5เป็น9 91ถูกไหมคะเช็คด้วยนะเช็คด้วยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลามาตรวจสอบไม่ใช่ตรงนี้ลบผิดแล้วก็ทำมาจนถึงตรงนี้ถึงจะรู้ว่าตรงนี้ลบผิดเนาะมันจะเสียเวลามานั่งไล่ใหม่เพราะฉะนั้นพยายามที่จะคำนวณให้มันแม่นยำด้วยนะคะจะได้ไม่เสียเวลานะอ่ะ เช็คไปเรื่อยๆเช็คตลอดนะคะ242ไปเป็น375ก็ตรงนี้เป็น3เป็น3เป็น1 133คู่นี้ยังไม่รู้แน่นอนถูกไหมอ่ะ ในบรรทัดนี้บรรทัดแรกที่เราหามานะคะมองเห็นความสัมพันธ์อะไรแล้วหรือยัง ถ้ายังไปต่อนะคะถ้ายังไปต่ออันนี้เพิ่มขึ้น10อันนี้เพิ่มขึ้น15ถูกไหมคะอันนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ 22ถูกไหมคะ เช็คด้วยอ่ะ67อ่ะ60ถูกอันนี้เพิ่มขึ้น31อันนี้เพิ่มขึ้น42ถูกไหมอ่ะถูกนะคะ ครูกลัวอย่างเดียวกลัวบวกลบผิดแค่นั้นแหละนะคะ ชั้นที่2ชั้นที่2ก็ยังมองไม่เห็นอะไรลองต่อชั้นที่3ทีนะคะเป็นบวก5บวก7บวก9ใช่ไหม บวก9บวก11ถูกไหมคะ เห็นแล้วหรือยังน่าจะเห็นมากขึ้น5 7 9 11ตัวถัดไปต้องเป็นอะไร13แน่เลยมันมาเพิ่มขึ้นทีละ2ถูกไหมมันเพิ่มขึ้นทีละ2เห็นไหมคะเพิ่มขึ้นทีละ2ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นทีละ2เหมือนกันนะคะถ้าเพิ่มขึ้นทีละ2ปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็น13ถูกไหมคิดย้อนขึ้นนะคิดย้อนกลับนะคะตรงนี้เป็น13หาตรงนี้ค่ะหาจากไหน42บวกกับ13เป็น55ถูกไหมเป็น55หลังจากนั้นคิดช่องนี้ต่อ133บวกกับ55เป็น188ถูกไหมอ่ะหลังจากนั้น188เอาไปบวกกับ375กลายเป็น13ทด1เป็น15 16ทด1เป็น468เห็นไหมคะเป็น400เอ้ย463โทษที463เขียน463แต่อ่านเป็น468เนาะก็ตอบ463แค่นี้เองเนาะเอ้ย500สิโทษทีนะคะลืมตัวทด เป็น563เป็น13ทด1เป็น15ใส่5ทด1 3 4 5โอเค563นะอ่ะโอเคเรียบร้อยสำหรับข้อที่10เนาะทีนี้ไปดูข้อที่11ค่ะข้อที่11เนี่ย3 4 5 12 21 38มันเหมือนเป็นเพิ่มขึ้นแหละนะคะถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้เพิ่มขึ้น1เพิ่มขึ้น1เพิ่มขึ้น7เพิ่มขึ้น9ถูกไหมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่17ถูกไหมคะแล้วมันมองดูความสัมพันธ์เห็นความสัมพันธ์อะไรในจำนวนเหล่านั้นไหมนะคะเห็นความสัมพันธ์อะไรในจำนวนเหล่านั้นไหมถ้ามองไม่เห็นเราลองดูรูปแบบนี้นะคะ ตัวเลขมันน้อยค่อนข้างที่จะคิดในใจแล้วมองออกเลยถูกไหมคะถ้าเรามองดูนะคะ3ตัวหน้าบวกกันนะคะ3ตัวหน้าบวกกันจะกลายเป็นตัวถัดไปนะคะ3ตัวหน้า บวกกันนะคะ จะกลายเป็นจำนวนถัดไปนะคะ อ่ะ เช็คดูด้วยนะคะ3บวก4เป็น7 7บวก5เป็น12นะคะเพราะฉะนั้น21ต้องมาจากอะไร21ก็ต้องมาจาก4บวก5บวก12ถูกไหม4บวก5เป็น9 9บวก12เป็น21อ่ะทีนี้38 38ก็ต้องมาจากอะไร5บวก12บวก21 5บวก12เป็น17 17บวก21ก็เป็น38อ่ะใช้ได้นี่ถูกไหมใช้ได้ความสัมพันธ์นี้ใช้ได้เพราะฉะนั้นจำนวนถัดไปหาจากไหนหาจาก3จำนวนนี้ค่ะบวกกัน12บวกกับ21บวกกับ38 38บวกกับ12เป็น40 50 50บวกกับ21เป็น71เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยได้คำตอบ นะคะอ่ะ ทีนี้ดูข้อที่ 12 นะคะดูข้อที่ 12 ให้มาตัวเลขเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคะเราก็สังเกตดูซิว่าเอ๊ะ มันจะเพิ่มขึ้นแบบธรรมดาหรือเปล่านะแต่ถ้าเพิ่มขึ้นแบบธรรมดา เราจะมองเห็นอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าเพิ่มขึ้นแบบธรรมดาตรงนี้จะเป็นเพิ่มขึ้น2เพิ่มขึ้น3เพิ่มขึ้น2เพิ่มขึ้นอะไรคะ เพิ่มขึ้น4ถูกไหมคะเพิ่มขึ้น3เพิ่มขึ้น4มองเห็นความสัมพันธ์อะไรในจำนวนเหล่านี้ไหม ไม่เห็นเลยถูกไหมคะมันแบบขึ้นขึ้นลงลงตามใจอะถูกไหมคะมันมองไม่เห็นถึงความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเราก็มองใหม่ดูซิ มองรูปแบบใหม่ดูซิว่าเอ๊ะ มันเป็นแบบไหนนะเป็นแบบในเมื่อมันเป็นบวกเพิ่มขึ้นลดลงธรรมดาไม่ใช่แล้วถูกไหมคะหลายชั้นก็ไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นแบบหลายอนุกรมผสมกันหรือเปล่านะคะเราก็ลองสลับ ฟันปลาดูนะคะเอ๊ะถ้าเราสลับฟันปลา คู่นี้ อันนี้เพิ่มขึ้น5คู่นี้เพิ่มขึ้น6คู่นี้เพิ่มขึ้น7มีเขาเว้ยถูกไหมคะมีเขามา5 6 7แล้วถูกไหมคะมีเขาแล้วคู่นี้ล่ะคู่นี้เพิ่มขึ้น5คู่นี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะเพิ่มขึ้น7ถูกไหม มองเห็นอะไรไหมคะตรงนี้เพิ่มขึ้น7 5 7แล้วแนวโน้มตรงนี้น่าจะเป็นอะไรน่าจะเพิ่มขึ้น9ถูกไหม มันเพิ่มขึ้นทีละ2 5 7แล้วก็ไป9น่าจะเป็น9ถ้าตรงนี้เป็น9จริงผลลัพธ์จะเป็นอะไรคะ9ไปบวกกับ16เป็น25เห็นไหมคะข้อนี้ก็จะมีผลลัพธ์เป็น25ไม่ยากเนาะอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อในข้อที่13นะคะ13เป็นเศษส่วนนะคะ13เป็นเศษส่วน เราก็สังเกตจำนวนค่ะนะเศษส่วนเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคะคือรูปแบบที่แยกกันแยกความสัมพันธ์แยกตัวเศษตัวส่วนก็มีหรือความสัมพันธ์แบบที่ มีผลทั้งตัวเศษตัวส่วนมีผลต่อตัวถัดไปก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆนะคะมันต้องมองหลายมิติหน่อยสำหรับที่เป็นเศษส่วนนะคะอ่ะทีนี้เรามองรูปแบบธรรมดาก่อนคือตัวเศษความสัมพันธ์ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนแยกกันนะคะระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนแยกกันเราก็มาดูความสัมพันธ์ค่ะ5ไอ้ดูตัวเศษก่อนดูตัวเศษก่อน7ไป12มันเพิ่มขึ้น5ถูกไหม12ไป19มันเพิ่มขึ้น7ถูกไหมคะ19ไป29มันเพิ่มขึ้น10 29ไปเป็น43มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย44ถูกไหม14เพราะฉะนั้นตัวถัดไปก็ยังไม่รู้นะคะทีนี้เรามองดูความสัมพันธ์ตรงนี้สิเนี่ยมันเห็นชัดขึ้นไหม ตรงนี้เพิ่มขึ้น2ตรงนี้เพิ่มขึ้น3ตรงนี้เพิ่มขึ้น4เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคู่ต่อไปต้องเป็นอะไรเพิ่มขึ้น5แน่เลยถูกไหมคะเพิ่มขึ้น5ถ้าเพิ่มขึ้น5ตรงนี้จะกลายเป็นเพิ่มขึ้น19ถูกไหมถูกไหมคะถ้าเพิ่มขึ้น19ปุ๊บตัวเศษจะกลายเป็นอะไรทันที43บวกกับ19 43บวกกับ19เป็น 50 62 เห็นไหมคะตัวเศษจะกลายเป็น 62 อันนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะว่ามันมีทิศมีทางมันมีรูปแบบที่เห็นได้ชัดนะคะว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ลดลงทีละเท่าไหร่ถูกไหมอันนี้ค่อนข้างที่จะได้ค่อนข้างที่จะใช้ได้อ่ะเพราะฉะนั้นตัวเศษได้ละ62มาดูตัวส่วนค่ะมาดูตัวส่วนตัวส่วนก็พิจารณาเหมือนเดิมนะ12ไป18มันเพิ่มขึ้น6ไหมจาก18ไปเป็น27มันเพิ่มขึ้น9ถูกไหม27ไปเป็น39มันเพิ่มขึ้น12ถูกไหมคะ39ไปเป็น54มันเพิ่มขึ้น15ถูกไหมคะเพิ่มขึ้น15ทีนี้เราก็มาดูซิเอ๊ะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองเห็นแล้วล่ะอันนี้มันเพิ่มขึ้น3เพิ่มขึ้น3เพิ่มขึ้น3ถูกไหมคะตรงนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้น3ด้วยเช่นเดียวกันถ้าตรงนี้เพิ่มขึ้น3ปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็นอะไรคะเพิ่มขึ้น18ถูกไหมเพิ่มขึ้น18หาตัวส่วนก็เอา18ไปบวกกับ54กลายเป็น72เรียบร้อยได้คำตอบนะได้คำตอบเพราะฉะนั้นเศษส่วนตัวถัดไปต้องเป็น62ส่วน72นะคะอันนี้ก็มีตัวอย่างมาให้ดูบ้างพอสมควรนะคะสำหรับ ข้อสอบกพ.ที่สอบไปรอบแรกนะคะอันนี้มาให้ดู13ข้อนะคะที่รวบรวมมาได้นะคะจากน้องๆ ทั้งหลายทุกคนนะคะจากน้องๆที่ ส่งข้อสอบมาให้เป็นวิทยาทานให้กับ <coughs> รุ่นต่อไปแล้วก็น้องๆรุ่นหลังๆนะคะโอเคสำหรับในเรื่องของอนุกรมนะคะก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ในเรื่องหน้าเนาะเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
จะนุ่มจะเป็น